แม่คอยห่วงห่วงใย ลูกน้อยเสมอไม่เคยห่างไม่เคยจาง ร้างลาความรัก
อันนี้พัก
<laughs> มาแล้ว ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนี่ทหารนำมาส่ง
จะได้
มีอะไรจะอวยพร
ขอบใจนะหลานทุกคน กำลังใจยาย
จะให้ค่ะ ปึ้งมา
ยาย มีใจขอบุญรักษานะลูกหลาน
หลานทุกคน
หลานทุกคน
<laughs> แต่อีอะไรอิด
อิด
พักผ่อนก่อน
<laughs>
พยายามหลับตาไว้เก่งมาก อ้าวรอกลับบ้านพบหมอเรียบร้อย
เดี๋ยวมัน
หมอบอกว่าดีมาก เราจะใส่ ไอ้ที่ปิดตาประมาณ1 อาทิตย์
กินยา
หลังจากนั้น1 อาทิตย์ผ่านไปก็
จะไปเทน้ำขวาง
ถอดออกเลยแล้วก็ใช้แว่นตาดำตอนกลางวัน
ก่อนกว่าเขาจะมาเนี่ย
อาทิตย์แรกก็จะเปิดล้างตา ใส่ยาแก้อักเสบ
เอามาจะกิน นั่นไอ้มดแล้วยาแก้ไอมดแล้วแม่
สภาพดี 95% เมื่อกี้ทดลองเปิดแล้วดูแล้วยายเห็น เห็นก็โอเคอ่ะนะมันเพิ่งวันแรก อีกสัก 3-4 วันก็จะชัด มื้อเที่ยงทานเสร็จแล้วคุณยายก็จะกลับบ้าน มีเมนูอะไร
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวก่อนจะมาแบ่งให้แม่เอาเดี๋ยวอ่ะจานมาแบ่ง
กินได้ไหมล่ะ <laughs> พอกินพอให้ได้ กินยานะ
โอ้ยลูกจิ้นแม่
เคี้ยวได้นะ
เดี๋ยวนี่เปื่อยโอ้แม่อันนี้เปื่อยดีแม่
โอ้ยอย่าตักไปเยอะที่เหลือลูกจะกิน
เปื่อยแม่ เปื่อยดีมันชอบกิน
เอาหมูมาทำเป็นชิ้นนี่หมูเนี่ย
หมูที่ไหนก็ดูก
เอาเหรอ
<laughs> เอาจืดก่อนจะ